รู้สึกอะไรไม่รู้ สามด้วยสามสักอย่างหนึ่งทุกคนนะ วันนี้กับ map Molten Soul หรือไม่รู้อ่านไม่ออกหรือแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า วิญญาณที่สูญสลาย วิญญาณที่เสื่อมสลายสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นแหละ เกมนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจที่ว่า <laughs> คือปกมันเป็นแบบปกปลา ปกมันมีปลาอยู่ในปกผมก็เลยเอาแบบนี้มา ซึ่งถามว่าแบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนนะ แค่เห็นว่ามันน่าสนใจเพราะว่าปกมันเป็นปลาดิแค่นั้นเอง แล้วก็ ในใต้ description ของเกมมันเขียนไว้ว่า แค่ว่าแบบว่าอะไรวะ อะไรจะแย่กว่ากันระหว่างการที่ตายไปหรือว่า อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ เขาบอกมางั้นทุกคนนะ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเลือกแบบนี้มานะ ไม่มั่นใจว่าแบบนี้เนี่ยมันจะน่ากลัวแค่ไหน หรือจะเป็นแบบแนวเศร้าๆทุกคนนะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ แต่ก็ ลองดูแล้วกันนะแบบนี้เนาะ ซึ่งผมไปลองเสริมนี่ได้แบบนี้ก็ยาวประมาณที่แบบว่า10นาทีกว่าๆซึ่งผมกำลังหาแบบที่แบบว่ายาวแค่10นาทีพอดีเลยนะ เพราะว่าไม่บ้าขนาดนั้น ก็เลยเป็นแบบนี้แทนทุกคนนะ โอเค ตรงนั้นเหมือนเป็นสะพานทุกคนนะ เราลองเดินไป ดูดีกว่าคนนะว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นสะพานอะไร แล้วเหมือนจะมีคนเดินตรงนั้น ใช่ผีปะวะ ผมว่าไม่น่าใช่ผีคนนะ แต่ถ้าเป็นผีก็หลอนอยู่นะพูดตรงๆเลย ก็เหมือนหนังซอมบี้คนนะ อย่างกับหนังซอมบี้เลยวะ เหมือน หัวเป็นเหมือนแบบสักอย่างคนนะ หัวเป็นเหมือนกระถางรดน้ำต้นไม้อะประมาณนั้นอะ ไม่รู้ชนแล้วเราตายไหมไม่เสี่ยงชนแล้วกันนะเผื่อตายเนาะ นะ แล้วก็ไปสู่หนทางข้างหน้าของเราต่อไปดีกว่า ตรงข้างๆมันจะมีเหมือนเป็นสะพานหักด้วยแต่ผมขอไปตรงกลางก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ไอ้ตรงข้างนั้นทุกคนเราก็ลองมาดูแล้วกันว่ามันคืออะไรนะผมขอไปตรงกลางเส้นทางหลักของเกมก่อน พี่เขาอยากจะนำเสนอแบบตรงๆเขาอยากจะนำเสนอให้เราเราก็ไปดูกันเถอะ แล้วเกมเขาก็ให้อะไรเนี่ยคือผมได้หัวปลามาเหรอ หรือว่าได้ปลาทั้งตัวเลยเหมือนจะเป็นปลาทั้งตัวปะ ไม่มันคือปลาที่โดนตัดหัววะ มันเป็นปลาที่โดนตัดหัวมันไม่ใช่แค่ปลาปกติดิมันเป็นปลาที่โดนตัดหัวปะ ซึ่ง มันจะสื่ออะไรปลาโดนตัดหัวไม่เข้าใจเหมือนกันกินได้ปะกินไม่ได้คนนั้นเขาไม่ให้เรากินวะโอ้หิวพอดีเลยอยากกินวะแต่กินไม่ได้เกมกากแล้วผมให้1ดาวเกมเนี้ยไม่หนุกละเกมผีอะไรกินปลาไม่ได้วะรับไม่ได้วะทุกคนนะ เฮ้ย มันสูงจังวะเฮ้ยเราเดินไปไหนทำจริงเหรอวะ มันก็สูงใช่ไหม เหมือนเราเข้าไปในปราสาทสักอย่างป่ะ ข้างบนเหมือนแบบมีเป็นแบบปล่องวิญญาณด้วยเหรอไม่รู้ เข้าไปแล้วมีเอฟเฟกต์ เหมือนดูดเราไป ไม่ดูดดีกว่าอะไรวะ อะไรอะ อะไรวะน่ะ ฮะ เหมือนเรากำลัง ค่อยๆลงมาปะเหมือนลงลิฟต์ปะ คือผมวางปลาบนหัวปลาไอ้บางปลาครึ่งตัว ไม่ปลาไม่มีหัวแบบนั้นแล้วแบบเหมือนเราลงลิฟต์มาคนนะ ข้างหน้าเหมือนเป็น โต๊ะอะไรสักอย่างโต๊ะกินข้าว มีปลาเต็มเลยแล้วก็มีหัววัวหรือเปล่าหัววัวแล้ว ก็มีคนโดนดาบปัก ครับ อันเนี้ย มันเหมือนเป็นช่องอะช่องแต่มันมาไม่ได้อะมันไปไหนไม่ได้คนนะ แล้วไงตรงนี้ อุ้ย เปิดได้ทุกคนเปิดได้ แล้วเราก็ตกไปเนี่ย เดินได้ปะ เดินได้ไหมด่วน ไปเดินได้เอาไปต่ออะไรเงี้ยแล้วข้างบน เหมือนมันมีหลายช่องทุกคนนะเหมือนเป็นเรามีหลายช่องสักอย่างนึงไม่รู้สึกอะไรเหมือนกันเหมือนมันแบบหลายช่องหลายอะไรไม่รู้อะ ไม่รู้เขาจะสื่ออะไรนะเราไปช่องนี้ดีกว่า เพราะว่ามีแค่ทางเดียวเลยเราไปห้องนี้แล้วกันเอาไปไม่วาร์ปเลย เอาเกิดอะไรขึ้นวาร์ปปะวาร์ปเห็นไหมบอกแล้วต้องวาร์ปทุกคนนะ ก็เรางงว่าทำไมถึงไม่วาร์ปไปปกติแบบถ้าเป็นอย่างเงี้ยต้องวาร์ปแล้วไหมอะ อะไรอะมันต้องอ่านไงไม่รู้คนนะ เหมือนมันกลับหัวหรือเปล่าหรือต้องอ่านข้างหลังไม่รู้ทุกคนนะ มันอ่านได้ภาษาวะเนี่ยไม่รู้หรือผมอาจจะแปลไม่ออกเดี๋ยวค่อยผมขึ้นแปลแล้วกันนะ ประตูแดงข้างหลังไปข้างหน้า แสบตา มีอะไรไหม โคตรแหลกตรงนี้แหลกอะไรวะทุกคนนะ ฮะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรข้างด้านหน้าคืออะไรทุกคนนะเหมือนแบบ เป็นภาพแตกๆอ่ะแต่มันดูไม่ออกว่าคืออะไรอ่ะ เชี่ยโคตรภาพลวงตาเลย แม่งภาพลวงตาจัดๆอะไรวะเนี่ย วัด เนี่ยภาพมันแตกๆคนเห็นปะ ภาพมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้ my god คืออะไรอ่ะ What อะไรวะเนี่ย อย่าโคตรลายตาคนแบบเนี้ย อะไรอ่ะ ฮะ เกาะ อุ้ย เฮ้ยบรรลุธรรม บรรลุธรรม บรรลุธรรมขั้นสุด แล้วไปไหนต่อได้ปะ เหมือนมันมีโน้ตอะ มันคือโน้ตคืออะไรวะอ่านไม่ได้ทุกคนอ่านอะไรวะ โน้ต แป๊บนึง บิสบู คืออะไรอะ แล้วไปไงต่อคนไปได้ปะเดี๋ยวถามจริงๆ ไปไหนต่ออะเดินกลับเหรอ ต้องเดินกลับไหมคนเดาว่าต้องเดินกลับมั้งไม่รู้คนนะ ลองเดินกลับกันไปต่อไม่ได้ทุกคนนะ ไปต่อไม่ได้ก็ต้องพอแค่นี้แล้วเดินกลับดีกว่านะทุกคนนะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน วัด แล้วคือมันเป็นแค่ตอนที่มองมานะคือถ้าไม่มองตรงนี้ก็คือไม่เป็นนะไอ้ภาพแตกๆเนี่ยเห็นปะ ถ้าไม่มองก็ไม่เป็นนะถ้าเดินกลับปกติเลยเนี่ยเห็นปะ เดินกลับปกติแต่พอมองปุ๊บแม่งเป็นบั๊กกันเลยคืออะไรทุกคนนะ ไม่รู้เราไปต่อแบบผมลองไปต่อหาวิธีไปต่อแป๊บนึง เหมือนว่า เฮ้ยทุกคนกลับได้จริงว่ะเอากลับเลยเงี้ยไม่สนละกลับแล้วจู ไม่อยู่แล้วที่นี่มันไม่อยู่แล้วไปที่อื่นดีกว่านะตรงนี้งง เอาไม่ว้าวด้วย วัด ไปไม่ได้ เอา แล้วเอาไงทีเนี้ยแล้วไปไงอะ
เอาง่ายทุกคนนะคือตรงท้ายมันไปไม่ได้คือผมไปดูคนอื่นมาก็คือเขาติดตรงนี้เหมือนกันติดตรงผมเลยก็คือติดไอ้ตรง ที่เจอกับไอ้ตัวนี้แหละเบลซิบับทุกอย่าง คือสรุปเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนเดิมว่าเนื้อเรื่องเกมนี้มันคือกันแน่ คือมันดูไม่มีความเชื่อมโยงกันเลยทั้งเบลซิบับเนี่ยคือเบลซิบับเกี่ยวอะไรกับไอ้เทพนี้คือมันเป็นเทพแห่งเจ้าแมลงวันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเทพ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือเกี่ยวอะไรกัน แล้ว เกมก็คืออะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือมันดูปนๆไงไม่รู้อ่ะแล้วตอนจบผมก็ว่ามันงงๆคือมันบอกว่า เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตอาศัยของเศษเสี้ยวสักอย่างหนึ่งคือน่าจะเล่นเกี่ยวกับมิติมั้งเพราะรู้สึกว่ามันแบบตอนที่เราไปเจอไอ้ตัวนั้นน่ะมันเราไปอยู่ในแบบช่องว่างของมิติที่มันแบบเหมือนเป็นสักอย่างป่ะ แต่ สรุปแล้วที่เกมปูมาต้นเกมนี่เหมือนจะเป็นเกมแบบว่าจิตวิทยามีหัวปลานี่คือยังไงกันแน่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเทพตัวนี้ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีสรุปก็คือเกมนี้เนี่ยเล่นไปเนี่ยไม่เข้าใจอะไรสักอย่างไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกมมันจะสื่ออะไรนะเป็นคลิปที่ผมไม่สามารถเนี่ยสรุปเรื่องออกมาได้คือผมไม่เข้าใจเรื่องเกมนี้มากเลยคือแบบอยากให้เราเข้าใจอะไรกันแน่คือผมไม่เข้าใจสรุปไม่ได้คนนะก็คุณเนี่ยก็ลองตีความไปเองก็แล้วกันว่าทุกคนคิดว่ายังไงกับเกมนี้เนาะนะนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง บายครับแล้วก็อย่าลืมทุกคนนะกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ